สวัสดีครับ ผม คุยเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดเลยครับ บ่อนี้นะครับ เขาเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ พอดีสัปดาห์นี้ครับวันศุกร์เป็นวันหยุดราชการครับ ผมก็ ทักหาทางบ่อครับ ทางบ่อก็บอกว่าวันนี้มีแข่งครับ เหลือสายหนึ่งพอดี ผมก็รีบจับจองเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็มันไม่ใช่การแข่งครับ เป็นคล้ายๆกับตกบุฟเฟ่ต์แต่มีรางวัลปลายนวมอยู่ครับ รางวัลที่1ก็ 1,000 บาท วันนี้ก็เต็มทุกที่ครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ หัวเชื้อคุเอครับ หัวเชื้อผงและก็หัวเชื้อน้ำ ไม่ได้ผสมกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนถึงเวลาครับ ก็ทำการ ตัดเหยื่อให้เรียบร้อยครับ เขาให้ใช้หัวใจไก่ของบ่อ แล้วก็ทำการตัดเหยื่อครับ แล้วก็คันนี้ครับ คันที่ใช้เป็นคัน Black Panther รุ่นเก่าครับ ด้ามกลม เป็นตัวเก่านะครับ Black Panther 1.8 แล้วเขาก็มาเทกุ้งครับ ช่วงแรกเทกุ้ง 10 กิโลครับ วันนี้ 20 กิโล ลองมาดูกันว่าผมจะตกได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ เซียนแถวจังหวัดเลยครับ ตอนนี้เหลือ2บ่อครับ บ่อนี้กับบ่อราชภัฏ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมไปรีวิวบ่อราชภัฏให้ดูครับ นี่ครับเหลืออีก ไม่ถึง1นาทีจะเริ่มครับ พอถึงเวลาครับก็ หย่อนเบ็ดลงไปครับ บ่อนี้มีออกอยู่เส้นเดียวกลางบ่อ แล้วก็ระดับน้ำจากขอบบ่อไปจนถึงระดับน้ำที่เขาปล่อย ค่อนข้างที่จะลึกครับ เพราะฉะนั้นเราทำสายไปประมาณ 1.80 เมตรครับ ดูตัวแรกครับ วันนี้ทุ่นค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับ เพราะว่า ผม เพ่งเล็งกับการตกครับ ไม่ค่อยได้ มีกระจิตใจในการถ่ายเท่าไหร่ ตัวแรกครับ จมค้างลงไปครับ พอจมค้างลงไปอย่างนี้ครับ เราก็สับสวนขึ้นมาเลยครับ นับในใจ 1 2 3 แล้วก็สับสวนเลยครับ คันนี้เป็นเวท ML นะครับ ในการแข่งทุกครั้ง หรือการตกบุฟเฟ่ทุกครั้ง ผมจะใช้คันเวท ML เพราะว่ามันจะสามารถน็อกกุ้งได้ง่ายครับ Power Lift มันจะแข็งกว่าคัน UL เราจะน็อกกุ้งได้ง่าย มันจะไม่ไปรบกวนด้านข้างครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ พอดึงไปเราก็ลังสวนครับ อย่าให้มันลากไปด้านข้างครับ เพราะว่าด้านข้างนี้เต็มทุกบ่อครับ พอมีน้ำหนักนับในใจ 1 2 3 แล้วก็สับสวนเลยครับ ตัวที่2ครับ โอ้โห กินดีมากครับ กุ้งมันเยอะครับ กุ้งบุฟเฟ่นี้ช่วงแรกๆรีบตกเลยครับ ยังไม่เอาไปชั่งครับ เพราะว่า เอาไปชั่งก็โดนเตะเหมือนเดิมครับ ตอนแรกๆกุ้งเยอะครับ เราดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ ออกพัดเข้ามาบริเวณหน้าตัวเองครับ ชั่งดูยังไม่มีน้ำหนักครับ รีบวัดไปก่อนครับ รีบเอากุ้งครับ รีบเกินไปเลยว่าวไปเลยครับ แล้วเราก็พาดออกไปฝั่งตรงข้ามครับ แต่เราก็ ดึงหลังไว้นะครับ อย่าให้มันข้ามไปไกลครับ เพราะว่าออกมีเส้นเดียวครับ วิธีการเล่นบ่อนี้ก็คือพาดออกครับ แล้วก็ใช้เบ็ดที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยครับ เพราะว่าออกค่อนข้างที่จะแรง นี่ครับ เรามาดูครับ พอมีตัวกุ้งครับ เราดึงสายขึ้นมาชั่งอย่างนี้ มันจมลงไปครับ ตัวกุ้งแน่นอนครับ ปล่อยให้มันจมลงไปก่อนครับ แล้วค่อยชั่งครับ นับในใจ 1 2 3 แล้วก็สับเลยครับ อันนี้เป็นสโลว์ครับ มันเลยช้าหน่อย ทำให้ดูชัดๆครับ ช่วงแรกลงไปตรงไหนก็มีครับ ลงไปตรงไหนก็เจอครับ กุ้งเยอะครับ ตกบุฟเฟ่นี่ครับ เต็มปากครับ สูตรเดิมครับ พาดไปบริเวณออกตัวกลางครับ บ่อนี้มีออกอยู่เส้นเดียวกลางบ่อครับ ย้ำว่าเราต้องทำสายยาวค่อนข้างที่จะ ยาวพอสมควรครับ เพราะว่า เราถือเบ็ดไปแล้ว เราหย่อนลงไปมันมีความยาว พอสมควรก่อนที่จะถึงตัวน้ำครับ เรามาดูอาการตัวนี้ชัดๆครับซูมให้ดูใกล้ๆเลย ไปแล้วครับลากไปแล้วครับ ถ้าลากไปอย่างนี้นะครับ เราล้างไว้นะครับ ล้างไว้ครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ย มีสมาชิกอยู่ข้างๆครับเนี่ยครับ โอ้ลากกลับมาซะแรงเลยครับ ไปเลยครับจริงๆแล้วพอล้างไว้ให้สายตึงแล้วเราสับสวนเลยนะครับ ถ้าไม่ได้สับมันก็เป็นเหมือนเมื่อกี้ครับ เราสับบางทีก็อาจจะได้ตัวครับ เพราะว่าด้านข้างมีสมาชิกด้านข้างทุกบ่อครับ มีอาการก็ลองชั่งดูครับ ชั่งดูไม่มีตัวเราก็วางลงที่เดิมครับ ถ้าตัวมันยังอยู่นั่นครับ เหยื่อมันอร่อยมันก็จะเล่นต่อครับ นี่ครับมีอาการครับถอนครับ ถอนขึ้นมา แล้วก็จมค้างลงไปครับ จริงๆน่าจะวัดตั้งแต่ตอนถอนแล้วนะครับ นี่ครับพอมีอาการผมก็ค่อยๆยกคันขึ้นครับ นิ้วชี้กดที่โคนคันครับ ยกท้ายคันขึ้น ให้เชือกตึงครับ พอเอ็นตึงเราดูปลายคันครับ ปลายคันงอเราสับสวนเลยครับถ้าตอนแรกนะครับเรายังกดไม่รู้น้ำหนักมือ เราดูที่ปลายคันครับ พอเอ็นตึงปลายคันงอยกขึ้นมาชั่ง ปลายคันงอลงไปนิดหนึ่งนับในใจ1 2 3แล้วเราก็สับเลยครับ แต่นี่รู้น้ำหนักแล้วครับนิ้วชี้กดก็รู้ครับ กุ้งกินกุ้งไม่กินครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ ได้มาเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็เริ่มเอากุ้งไปชั่งแล้วครับเขาแบ่งเป็น2ช่วงครับแล้วเราก็มีเล่นไฟฟ้าด้วยครับ ติดทุกช่องครับผม ติดทุกช่องครับ แต่ได้รางวัลหรือไม่ได้เรามาดูอีกทีนึงครับ โอ้โห ขึ้นทุกช่องครับ ได้ชั่งบ่อยขนาดนี้ครับ เห็นไหมครับ ทิ้งไว้ลงไปกินลงไปกินครับกุ้งมันเยอะครับแล้วที่สำคัญวันนี้กุ้งมันกินเข้าปากครับ กุ้งกินดีผิดปกติเขาบอกว่า โอ้ขนาดกุ้งวันนี้ตัวไซส์กลางๆไซส์งามๆมันยังกินเข้าปากเลยผมก็สับกระจายครับวันนี้ครับ แต่ นี่ครับย้อนแสงครับตรงไฟแสงพอดีครับแต่กุ้งมันอยู่ช่องนี้ครับแล้วช่องนี้เป็น ช่องที่ผมนั่งพอดีต่างหากครับ จับสลากครับเลือกไม่ได้ครับ มองไม่เห็นครับว่าทุ่นมันจมหรืออะไรครับมันตรงกับ เส้นแสงพอดีครับ ตัวนี้ลากออกไปด้านข้างครับ ลากออกไปด้านข้างยังไม่จมเราก็ยังไม่ชั่งครับ พอสักพักหนึ่งชั่งสายตึงครับ นับในใจ1 2 3ดูอีกทีหนึ่งครับ ค่อยๆลากไปเรายังไม่ชั่งนะครับ แบบอย่างนี้กุ้งยังไม่กินครับมันลากออกไปข้างนอกครับ ลากหนีเพื่อน พออยู่กับที่ไม่มีตัวแล้วมันก็กินครับเห็นไหมครับถอนขึ้นมาแล้วครับ ทุ่นถอนเราก็ชั่งเลยครับ ชั่งแล้วก็สับเลยครับนับในใจ1 2 3เรียบร้อยครับ แต่ถ้ามันลากไปไกลนะครับ เราอย่าให้มันไปไกลครับ มันจะไปรบกวนคนอื่นครับ เราลังไว้สายเอ็นตึงไปคันงอสับสวนเลยครับเล่นบริเวณกลางออกเหมือนเดิมครับ เล่นสูตรนี้เลยครับ วันนี้ผมเล่นสูตรนี้เลยครับ แต่ช่วงหลังชั่วโมงครับท้ายชั่วโมง ไม่ค่อยมีกุ้งครับ เอากุ้งไปชั่งช่วงแรกซะเยอะเลย พอท้ายชั่วโมง โดนเตะครับโอ้โหขึ้นตั้งหลายที่ โดนเตะหมดครับ มีอาการครับนี่ครับ ผมชั่งนิดเดียวครับพอเอ็นตึงก็ตวัดเลยครับ เรารู้ครับว่าน้ำหนักแค่ไหนมีกุ้งไม่มีกุ้ง คันเวท ML สามารถน็อกกุ้งได้เร็วครับ Power Lift มันค่อนข้างที่จะ แข็งครับน็อกกุ้งได้เร็ว ผมก็รีบยกขึ้นมาเลยครับไม่เล่นครับ เสียเวลาครับ พอได้กุ้งมาก็ต้องนำไปชั่งเองครับ แต่บ่อนี้ไม่ต้องออกคันไปครับ เราทิ้งไว้รอได้ ผมก็ตั้งกล้องไว้รอเลยครับ เผื่อกุ้งกินครับ นี่ครับ มาถึงก็ จัดต่อเลยครับไม่รีรอครับ มือสังเกตมือครับนี่ครับนิ้วกดครับกระดกข้อมือนิดเดียวครับ สังเกตผมไม่วัดแรงนะครับเพราะว่าบ่อนี้มันหลังคาต่ำครับ ทุ่นแตกหมดครับถ้าวัดแรงๆ กระดกข้อมือนิดเดียวครับ ถ้ามันหลุดก็ไม่ชนหลังคาครับ ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห ชั่งบ่อยมากครับวันนี้ครับเดินชั่งจน ปวดขาครับเดินชั่ง ขึ้นก็หลายช่องนะครับขึ้นทุกช่องเลย แต่ ไม่มีถ่วงครับวันนี้ โอ้น่าเสียดายจริงๆครับ ครึ่งแรกไปชั่งขึ้นทุกช่องเลยครับ ขึ้นทุกช่องแต่ไม่ได้สักช่องครับโดนเตะลงหมดเลยครับ ท้ายชั่วโมงไม่ได้กุ้งครับคนที่ได้กุ้งไม่เยอะครับกลับได้รางวัลครับนี่คือเสน่ห์ของ การตกกุ้งครับ ไม่จำเป็นต้องได้กุ้งเยอะครับ เรามีดวงก็พอครับ นี่ครับ เราก็ทิ้งลงไปครับเริ่มไม่มีกุ้งแล้วครับ เราหากุ้งยังไงก็ไม่เจอครับมาไล่ขอบก็ไม่เจอครับ เล่นกลางออกก็ไม่เจอครับ มันไปได้ช่วงแรกซะเยอะเลยครับ ขึ้นทุกช่องนะครับแต่ไม่ได้รางวัลครับ โอ้โหวันนี้นี่ตกสนุกแต่ดวงไม่ดีครับ ไม่มีดวงครับ แพ้ครับ แพ้เจ้าถิ่นครับโอ้เจ้าถิ่นนี่ยิ่งเซียนครับ ลงไปกินลงไปกินครับสับไม่มีพลาดครับไปแข่งที่ไหนนี้กลัวที่สุดคือเจ้าถิ่นครับเขารู้หมดครับ เนี่ยครับ กุ้ง จะหมดเวลาครับ จะหมดเวลาไม่กล้าเล่นมันครับไม่กล้าจับกล้องให้เคลื่อนที่ไปกับตัวเบ็ดครับ ตั้งใจครับตัวสุดท้ายครับ จะติดรางวัลหรือเปล่า ตัวสุดท้ายลากไปแล้วครับ หลุดเฟรมไปแล้วครับ ตัวสุดท้ายไม่จับกล้องเลยครับจับคันเบ็ดอย่างเดียวครับ วัดแล้วก็ ว่าวไปครับตัวสุดท้ายนี่ครับแชมป์ครับ เจ้าถิ่นครับพี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเอากุ้งมาเอาแชมป์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ